อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่กอและแบบบ้านๆนะคะ ส่วนผสมของไก่กอและมีดังนี้ค่ะ หอมแดง สอง กระเทียม สาม ข่า สี่ ตะไคร้ ห้า มะขามเปียก หก ผงปรุงรส เจ็ด ผงมัสมั่น แปด เกลือ เก้า น้ำตาลปี๊บ และสิบพริกแห้งนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาตำพริกแห้งก่อน อ่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยข่านะคะ ตามด้วย หลังจากนั้นก็ตามด้วยตะไคร้นะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ สองอย่างนี้ละเอียดก่อน แล้วเราก็มาใส่พริก หอมแดงค่ะ หลังจากใส่หอมแดงก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ อ่ะ ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ พอ พอตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาผัดนะคะ ผัดให้แตกมันนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ผัดกับพอผัดเสร็จเราก็มาใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ผัดให้แตกมันเลยนะคะ ผัดผัดนะคะ ให้แตกมันเลยนะคะ ดูตามคลิปได้เลยนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเติมผงมัสมั่นนะคะ ก็ผัดต่อไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงด้วยผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยเกลือ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ดูจากภาพได้เลยนะคะ ดูจากวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ คนที่ดูแล้วนะคะ ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ไก่ ซึ่งไก่ที่เราจะใส่นั้นก็คือเราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ที่เราย่างนั้นเราจะต้องหมักด้วย เอ่อ ขมิ้นนะคะ แล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้พอดีกะลืมถ่ายวิดีโอไปนะคะ อ่ะ พอเราใส่ไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยหัวกะทิที่เหลือเมื่อกี้ค่ะ ลงไปค่ะ เราก็ต้มไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ต้มให้ ให้เนื้อ ให้น้ำแกงเข้าในเนื้อนะคะ เราก็ชิมรสชาตินะคะ ถ้าไก่กอแลเนี่ยค่ะ รสชาติจะออกหวาน เค็มเปรี้ยวปะแล่มปะแล่มนะคะ หลังจาก ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราสามารถที่จะตักเสิร์ฟกินได้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Krua style chan เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ